อยู่กับจกจกมาแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ
อ้อล่ะ
อ่ะ
ปีอยู่แต่มันจี้อยู่นะนี่
เจ็ดพ่อปีกับมันน้ำมันค่ะ
เดี๋ยวไปให้มันติดอ่ะนะ
อะไรดินบิง
เอาครับทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกะสวัสดี เอฟ ซี นำมื้อนี้ไปสอนกะจะได้ออกหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนค่ำหรือว่าตอนแรงๆให้ละ กับบรรยากาศกะคือว่าแน่แดดแน่ลมแน่หนาวแน่ไปนั่นละผสมเดียวไปมื้อนี้กับบรรยากาศกะคือว่าหรือมื้อวานนี้อยู่มื้อวานนี้อู้หนาวแห้งพี่น้องกะบ่มีฮอตแดดน้ำอีมื้อนี้ก็แดดมีแน่แล้วก็บ่มีแน่ กะคือว่าละเดี๋ยวไปสอนก็จะได้ออกไปหาอยู่หากินก่อนกับบรรยากาศแน่นี้นิดนึง กับยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิทำเว้าลายไปก่อนไปสอนก็ได้ ไปกับลุงเบลได้สองคนคือเข้าเอามาให้มาได้ละ พากันเฮาทางออกกระซะกันก็ยากนี่นั่น เป็นไปได้ไปหยิบไปหยิบโง่เพื่อเดาะ โง่ทบง่ายนึงโง่เป ไปหยิบไปหยิบตีนบางนั้นเย็บน้ำบ่ เออเว้ย ไปหยกไปหยกเจ้าของเขาวิหาบ่แล้ว
นี่ทางห้องบ่เพิ่ม
นะอ่ะทางนั้นอยู่
เออ
อืมขอลง อ่าเลาะตัวแหงตัวแหงหมดเดียวทำคำมีแล้วไปดิ มีหลายอยู่ป่ะ
ทำนี้เขาเยียบมันอยู่เยอะมันมาล่ม เออแต่ก็ย่องกันเดี๋ยวก็
โอ้แต่คำจานมันหักหมอนี่
มันก็มันมีว่าล่มแล้วมันเหรอ ไปไปเพื่อห้องเดียวอยู่พี่
เฮอหน้าผู้ เห็นอยู่นี่น่ะ
ห้างไว้เถอะ
เฮ็ดเบล
เที่ยวไปเลย
หาหาไม้มาก็เอาล่ะสะเล่ามันก็มุนล่ะหน้าหักมันจะมุนนั่นก็ น่ะ เอาผ่าเนี่ยเด้อเด้อเด้อแม่
ที่มันถือแต่โหนี่ฮะห้องนึง
มีอยู่บ่ล่ะ ปีที่เก้ากกงานะซะได้ กกงานลำมันนี่ นั่นใหญ่ถึงไม่ได้ห้างใหญ่ถึงไม่ได้ ลำไม้อันนี้ปีที่เก้า นี่บ่
มันมีเรื่องมีเรื่องนะ
เอาโก้ย สมอยังเฉย โก้ย เห็นมีอย่างคือนั้นดอก แล้วเพิ่งคนได้ชอบมาเฮาในแม่ตื้มเลย
บ้านนักอยู่ไหนอยู่ไหน
นักกะ
นะ เข้าแล้วเข้าไปก่อน
เอาไอ้ก็โลด
เข้าไปก่อน
เซตโลดแม่มันทั้งหมดบัดนี้
นักอยู่ มีอยู่มีอยู่ เขาเปลี่ยนน้ำเข้าครัวน้ำกันครัวน้อย
มีอยู่มีอยู่หรือเปล่า
โอ้
มีมีน้อย
มีเพื่อแล้วครัวน้อยแล้วคุณ อันนี้รีบพอดีเป็นมาฮะพออยู่ นี่เลย
พากันหาเราหา อยู่หากินซับคำพี่น้องเอ้ย
ไข่เด้อครับไข่เด้อ
เป็น เขียนว่ากกแบบนี้นะ เป็นงาเป็นง่อยเนี่ยค่อยขึ้นได้พี่น้องคันว่าล่ำโดโด้เขายอมแพ้เลยขึ้นต้นไม้ย่านมันขึ้นบ่ได้ คำมาคำมาประเย็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลุงเบี้ยวคนกลับมาอำลัง ค่อยมาเบิ่งห้างมดแดงก้อนเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยห้างใหญ่หนึง หาเลาะห้างมดแดง โอ้ลุงเบี้ยวก็
นี่บ้า
เยอะ
นี่เนาะ นี่นี่
โอ้ง่ายหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตำโหนี่เห็นบ่ เป่านะ
งูคุรุ อ่าตัว ทางไงวะเคยเดี๋ยวเดี๋ยว
คือใช่นะ
ฮะฮะเห็นมั้ย
โอ้คือมันคนละพระมันอยู่พระนั้น
หมอปกครองมันแต่แต่พ
มันอยู่พระนั้นคือนั่น
อลูกพนันที่นั่นน่ะวันนี้เราดูมา
นี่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 มันคนละพระนี่บอก
เออ เอามา
นี่
ถึงมา
ผู้ปัญหานะฮะ
เคยมาเคย
บ่มีคือปัญหาตัวนั้นนะ
ฮะปกนะ ทำมา
ไหมตัวนั้นเออ
ทำมา
เอา
หาเบอร์ หานี่วะ เฮ็ดคักอยู่มันแตะนะ
<laughs> แต่ไข่ดิไข่พี่น้องเอ้ยนะหั่งจะมันไข่จะคักลิ้ง่ายหนึ่งบ่
ไข่ไข่ก็ให้พักก้อนไข่ที่ได้เสีย ใจเย็นเลยนะพวกนี้ว่ะ รสชาติต้องทำร้อย
นี่ ยังชำร้อยไปจีแล้วล่ะ
ฮะ
ตัดตัดผมดีแล้วล่ะตัวตัดพันเพิ่นมัน อืม
ทำร้อยชี้ได้เหรอ
ตัดตัวนี้ลำน้อยนี่นี่ฟักกายมาพานี่นี่
มันอยู่งานเลยดิมันไม่แม่นบ่งานนี่
เหรอมันอยู่งานนี่นำมานำเออเอาละ
ทำเลยทำซะ
ไข่ได้ไปเฮ้ย
ใครบอก
เออ
ใครใครให้ยิง
เฮ้หมอนี่
จ้าใกล้คอยจ้าเพลงแล้ว
น่าตกจับคอยจับคอยพันล่ะ
โอเคเลย เฮ้ยที่ตัวไปหาเลย
คืนวิทย์แล้ว
บ้า
บอนวิทย์แล้วคนละกกแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคัก คือเฮ็ดเอง เพิ่นจะมาคว้าเพิ่นเรา เออตัวก็จับพันจับทางลุมมือพันก่อน
อ่าให้มันจ้องมาอยู่
บ่มีจ้องดอก
จ้องมาจะคือ
เอาเฮาเติมเจ้าแล้วคุยไปเจ้า
ข้างนอกข้างนอกไปจ้อง
โอ้ย
โอ้ย
เฮาอยู่คุยกับเจ้า หมอนี่
เออเนาะ
เออมาพี่จับรถพาพันปอกก็ดึงออกมาจับรถนะพันรถนะ พันนั่น
พันมันก็
บอตัวจับเอาทางลุมพี่ตัวปะจับทางเครื่องพุ่น จับแม่ เฮ้ยพันมีจับลมเห็ด มันรุดลงมาแล้วเบียวได้จับแม่จับแม่
ไม่ใช่
หมอนี่ไปพันบาจากมือเจ้า
ไม่เคย
แป้กล้วย
โอ้ยใช่เนาะ
ฟ้าผ่านะมาดิ มากว่านั่นละกว่าฟ้าผ่านะมาพี่ คอยดึงดึงมาพาเตะพี่ตัวกะอะไรกว่าหั่ง
พระเธอ
คือเพื่อคือมัน
คือก่อนเลยล่ะ เก็บจ่องอยู่ โอ้ยสะไปแล้ว
กว่ากับกว่าไหมนั่นมันกี่ซีนี่มันเฮ็ดหั่งซื้อมาดีนะฮะ
ปะมาแล้ว
ใครบ่
ฉันเห็นนี่แต่ว่ามาละ โอ้ยนักนัด
เออ นักบ่พี่ ลงมาพี่
ทำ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 เนี่ยเออ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไปเอาไปดูอย่าจิตอย่าจิต
เออ
คือคอยลิดอะไรพันปกปก
โอ้ยพ่อแม่ลูกโอ้
เบิ่งก่อนมีไข่บ่
ข้าอยู่แล้วอันนี้นะโอ้โหนะ
ไข่ก็ปีนมันได้ไปเลย
บ้าเขากินเขากินแล้วคนนี้ถูกไหม
เอาไปจะไปทางเลยนี่
นี่แหละ
ปลานี่ล่ะเอาคู่มาเอา ปลาแล้ว
โอ้โอ้ถ้าไข่
ไข่ก็ปีนนี่ว่าเฉย
เปลี่ยนแน่เลยเปลี่ยนเลย เบิ่งเบิ่งแม่มันคือจะไข่โคแม่แม่แม่
เอ้ย
แม่จะเป็นยังไง โอ้ยเปลี่ยน
ไม่เป็นมันนะ
โอ้ยเปลี่ยนโคก็มีน้อยมีน้อย เปลี่ยนก็เปลี่ยน เดี๋ยวนะ นี่กัน เปลี่ยนใจก่อนละ เฮ้ย มือพักก่อน
โอ้ยแน่ ก็เป็นละลายเลย
โคมอยู่
แล้วก็เป็นไม่ได้ไปเว้ย
เปลี่ยนหมด
อ่าตัวเคยก็เป็นจะเบาๆนะ
เขาเปลี่ยนอันนี้อยู่
เอาตัวสูงพูน่ะห้างใหญ่ๆนี่สูงๆพู
นี่มันหนัก เริ่มมาก่อน
เออเอาห้างต่ำนี่เบิ่งก่อนดู ถึงว่านักถึงว่าได้
คึกว่ะ
ถึงว่าเบิ่งดูกว่ามันก็ได้
ว่า จอดอีกก่อน
ถึงว่าชื่อไข่บีบังจะบีบัง
เออหาคึกเลย
นักคือไข่แน่นอนนะ ควายไว้ นี่บ่ เห็นตัวนี้มีแสดงว่าอื่นก็มี อ่ามีแล้วมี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 
โอ้ใคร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 โค้ผม
นี่ อืม
เจอแล้วบัดนี้
เรื่องกูสองห้างมันง่ายๆหมด
อุ้ย คึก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 
โอ้
ว่า
โอ้ โอ้โหว่ามีมีแล้วหมอนี่ เฮ็ดเพื่อตะมัน
เชือกไว้กันแล้วนี่
อ่ะลุงเบียร์
ว่า น้ำว่า
ว้าห่างนะกองน้ำเนิบไปเลย
เออห้องเชิงฮักนี่
เออ
เรื่องเธอ
ยับยับไปตะน้อยพานั่นเงาไปพุ่นตอนนั้นบ้านแล้วยับไปแค่เงามันพุ่น จะเงายับอีเงามัน ยับไปทางเงามันพุ่นน้อย ตอนพาพันมันบ้านพาพี่เฮาพาถือเล็กติวขั้นเล็กสะนั่นแนวจักเมื่อวานนี่ จับแล้วแม่ฉลุเราได้ไง <laughs> ขี้งอมอันนั้นฉลุเจ็บเจ้าเด้ อัน แม่มันชมชุบเจ็บเจ้าเด้
ว้าย นี่ล่ะ
เด้งถูไม้ลงมาอยู่
แม่เนาะ
อยู่ตัวเพชรถูไม้กันลงมาโล
ว้ายที่ละ
เฮ็ดเอาแบบนี้
โอ้ยให้พันแกละ
ให้บ่
โอ้ย sorry sorry sorry
ว้าดอทอดพอตัวใหญ่ก็ตอนนี้
เดี๋ยวจะกินตัวใหญ่ๆ
อ้าวทอดตัวใหญ่ๆเลย โอ้ มีว่าคือหม้อกระทะน้อยชบิวเด้
เดี๋ยวมาอยู่ถึงมัน
หม้อกระทะน้อยชบิวเจอป้าดโตปฏิญาณให้ไม่เฮิน อันนี้จะมีว่า
แต่อันนี้มันอันนั้นแห้งได้นี่แหละ มันโคตรแห้ง
ว้ายแซ่บพอดีเนาะ
เขาบีเพิ่นมาทอด ปลาปลานิ่นสักเพิ่นจะกินกับไปแล้วได้เพิ่นจะทอดนี่ก็ได้
พัน พันป่า
ได้เพื่อผู้พาไปเมืองนะ ฮะ ปลา ตีนมึงบ้ามดำก็รอ
ถ้าเกิดพี่โหเพ้อเด้อพี่โหอันบักน้อย
ตีไม่ดำก็หน่อยเบิ่งดู
นั่งลงนั่งลง
แข้งขา
นั่งลงสบายดี
แข้ง
สบายดีไหม
ยังตีเราได้ไหม
อ่ะสบายดี สบายดี
ไป
ปลาลู
บอดังๆนะ
สบายดีป้าลุง
มันปลาลู
แต่น้อยก็คอยดิ ผู้พากินว่าผู้พา
สบายสบายดีด้วย
กินหมูตาแห้ง
กินหมูตะแห้ง
เสลอมันตาแห้งนั่น
หวาน
น้ำมันหมูหวาน
แพ้
ชีส
จีน
เสียบปะเตะผู้พา
หมูปลาแห้งรส
แซ่บล่ะ
เสลอ อันนี้มาขนมสวิวนะครับ
ทุกอานี่
ขนมเอ้ยนะ โอ้ยเมิดละ
น่าหาขึ้นมา
นี่ไม่ได้กินเด้อ แกว่ากินแล้ว
ปลาดินทอดกรอบพี่น้องเอ้ย อันนี้ มีในในเฮิร์นนี่นะสบิวนี่มักสุดนี่ กับลุงเบี้ยเพิ่นว่าทอดล่ะเธอทอดกรอบแต่ก็เจอ มันนี่นะย่อมเลยเขาว่าชื่อๆนี่ มันนี่นะก็กินกินอยู่กับบ่แม่นว่าบ่กิน กะ บิปั้นเลยเลยพี่น้องเอ้ยพอกินสำไรก็กระยาโลด คันคำคำว่ามันนะ นะโตปลานี่กะเป็นแลบกับ ซ้ำสามพับซ้ำ สามสี่นิ้วนี่
ก็ไม่ไง
ตอนนี้ก็
จนเหลือง
น้องบิวทอดกรอบแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย เอาเปิดจีอ้ออะไรแบบนี้ อันนี้มากรอบ กรอบอะไรกรอบอร่อย เพถาด เขาเอิ้นถาดเป็นนั่นบ่ ถาดเลยเขาเอิ้นไปเรื่อยนี่นะ
ผัด นี่ ก็ไม่ไง
เดี๋ยวปลาดุกยังยั่งอยู่นะ
เออโทรศัพท์เฮา
โทรศัพท์ พิมพ์ละ
พิมพ์ละ
แงกก็แงกแงกอยู่ปลาดุกนี่ก็ได้ ไพ่วิลุกพอเลยมีห้องเนาะ
ตัวใหญ่สิปิ้งเอา
อย่าทอดแล้วบ่
ทอดแต่ตัวน้อยๆนี่เลยย่า
เที่ยงว่ามันนี่วะ
ดูสิดูสิ
เอ้ยสีดำจำ
เยอะมันอันละ
เอาวิวเพิ่นจะกิน
ปลากระแทก
จัก พอดีพันป่าผาพันกระปุนบ่ยักก็กะ
เอื้อ
เด็กตัวนี้นะ แม่
จับเอามันดีจะน่าเจ้าได้
ดูตัวเจแซ่บมันยัง
สวิวยาทอดแล้วมาปิ้งวันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ก่อนนี่
คำมื้ออันมื้อครับไม่ปากันไปหานะกับลุงเบลไปหาควางในนี้มันจังวิทย์ในน้ำนิวิทย์เออ
นะหางมาปิดนะฮะนะ
มันเมิดไว้มึงนะจะไม่จะเมิดนะเอ็ดของผู้เดียวก่อนมันเมิด
เอ็ดสั่ง
จ้าเขาเอ็ดเอ็ดจะไม่ได้
มันคืนแล้วอันนี้เป็นตะเฮ็ดแล้วยามนี้แล้ว
เดี๋ยวมีเอาโจ้เอา
เนี่ยไม่ต้องเดินสี่ห้าอืด
บอกว่ามันมันนั่นเอาทรายมันจะคือนั้นได้ เอาลงแม่บิว อันนั้นน่ะมันสูงไม่ได้ในบิวเอ้ย
เก่งนะ
อืม เอาแล้ว สูงพอแล้วน่ะ
นั่งอยู่นี่
มันเด็กมือมันเยอะ
เอาผักขีบปลาในขีบนั่นแน่มอมันก็ดำเลย
ไม่ได้อันนี้มีมีการขีบได้ซื้อ
มาดอบิวเอาจำนั้นดอ มันก็เผาเผาเอาเท่าไรขนาดนั้นเลยเชียวอะเผากะเพราซะเต้
ที่เหลือก็มาชมเพื่อได้คำชมอ่ะเนี่ย
เผาเผาปลา
ปลาดีมากไปเลิกกู
สวิวเผาปลามันอันนี้คือเอิญว่าปลาเผาข้างในอันนี้นะ ปีอยู่แต่มันจี้อยู่นะนี่
ปิ้งแต่มันจีมาข้ามวันแนวเริ่มมาถือกาไฟอีกอะ
อ้าวบีทื่อนั่นน่ะแปะก่อนถึงๆกันดิเพชรก็ไฟเลยนะ เออ น่าไอ้ก็ไฟหันเออบัดนี้แค่ระบอกชุงๆเนี่ย
มันหากเอาลกเมื่อกี้นี่
เอ้ย
ที่เป็นลาย
อีบ้าคอยมาต้องกับจี้อยู่ เออกับจี้เลย น้ำมีมาแล้วในเชิงเช่นลงไปหลายๆล้นในน้ำมีเนี่ย เช่นสามถุงป้าตัว
เชื่อน้ำลายค่ะเชิญเช่นลายอ๋อ
อ่า
โลกโลกก็เดือมันสองโลก อันอันนั้นเฮ็ดคุยนะเฮ็ด
พี่เลอนี่นะกระปุ้นบอกเลยว่าคำเส้นหมี่นี่นะ
กินหมี่ มันเปิ้ล เราเอิงนะเปิ้ล น้อยแน่
ขนาดนี้เท่า พิลึกฤทธิ์นะฮะรูปผามอมอโชดขึ้นโลด
เอาว่าชิ้น
โลโลโชดโลอันนั้นลีมอนี่
ถ้าแล้วเจ็ดน้อยมันออกทิมแล้ว
เออลืมบอกพี่เอ้ย
เจ็ดภูผา
แต่คือเจ็ดใหญ่นั่น
ปิ้งเอาเอาน้ำมันท่าเขาเอา
เจ็ดพ่อปีของมันน้ำมันค่ะ
เดี๋ยวไปให้มันติดอ่ะนะ
มันได้ดินบิง
เยี่ยมติดในปีมั้ง
เออหรือว่าเขาไปซอกเก็ตมีติดอ่ะ
อืม ทางนี้ก็ ในเงินกับหลานมันก็จักพาเดี๋ยวแกะไปเลยนี่นั่น
ไม่แกะหนังมันเอาเลย
บอกแล้วอันนี้ละอันนี้ผัดข้าวพริกพริกมาปิ้งก็ไม่ปิ้งตัวนั้นได้อันนั้นนี่
ว่าบุแม่เฮาเอกกับหอเดือนอันนี้และอันนี้อันนี้เฮาเอก
เขาแกะดีๆแล้วว่า
มันก็น้ำกลับมันก็ผูขึ้นแล้ว
อืม
ท่านก็จะซอยมัน ท่านก็จะซอยมัน
นี่ค่ะ
มันเย็น
เม่นพ่อเราไปจักเส้นอันนี้นะ
เออดอตรงดูมันยังแข็งอยู่
ได้เชื่อยามันด้านแล้วเขาก็ บ่แล้วอันนี้อยู่หลุม
นะนี่ก็ยังแข็งอยู่ เพิ่นโหดเอาออกพี่
หน้ามันอ่อนแล้วถึงนี่
เห็นเขาเอายาช่องมาขี้จะมีปะ
เส้นนี่มันไม่มันนี่ไม่กระปุ่นกระปุ่นเยอะแค่
นะอันแข็งตอกอย่างนี้
เจ้าเมืองมันออกมาลูก
มันเฮยบ่เนาะ
เข้านะเดมันเม็ดเข้า
มันเฮงมันยาคิวแล้วมัน
เพิ่นโหดก่อน
อ่อนและอันอยู่นี่นะอันอยู่รุมแหละอันปีนคือนะอันนั้นอยู่เทิง
มาจะเล่าเบิ่งมานี่
อืมเอากลับมันออกแล้วนะ
พอแล้วมันพ้นแล้วนะมัน
อย่าหำอย่าอย่าอย่ามาตำไหม
ตำนอกกลับเอาตำหลัง
อย่าตำอย่าเลย มันฮะไปเช็ดจะช่องอย่าเชื่อบักดิ
เสียบ
เสียบก็ต้องแค่คานะฮิปตำ
คือมันนั้นน่ะ ปิดไหม
ฮิปตำฮิปตำ อารมณ์พานิชฟิตนะอารมณ์พานี่ เล็งขึ้นแล้วนะอารมณ์พานิชฟิตนั่น
เยอะมากก็ได้แนวนี้เด้อหำเด้อ หำ
ตอดปากเอา
เยอะมากก็ได้แนวนี้เด้อแม่นเยอะมากอัน นั่งอยู่แต่บนนอน
อืม
โกไปโน่เด้
นั่งก็ชื่อ
หิบตามหิบตามนั่นกันในต่ำมัน
เจอนั้นนะ
แหละ
ไม่ว่าเรื่องเกิดเพิ่งโน่
อันนี้คือเผาปลาเด้อแม่นปิ้งปลา
เออว่าเผาก็ว่าเผาน่ะหามันบุบ่อยคือมันว่าบุเวาเผาหัวลี
หลับหลับอยู่เฉย
เขาว่าไม่แต่พี่
มาเด้อมาเด้อจะได้เด้อมาเด้อ
มังกร อย่างสู้
บ้า
เดี๋ยวจะคว่ำพี่น้องเอ้ยมือน้ำฮ้อน
อย่าว่าไปหลายปะ
โละมือก็ย้อนน่ะฮะเพราะแบบมันนะเฮ้ยมัน ถืออันนั้นเดมอถืออันนั้นมัน
อ๋อแต่ว่ามันน้อยนะติ่มหม้อ
ได้
ติ่มซ่า
เอ็ดแล้วแล้วกินโลด
เอ็นแล้วมันเออ
ทุกคนจะน่า
ซุปกิโลเด้อเยอะเด้อ มาเบิ่งชวิวเผาปลากันช่อเดียวก็อยู่กับชวิวเขาเผาเผามันว่าวีแมนวีแมน
โยน่ะอันตั้งอยู่หันมั่นก็นั่นแหละ
อี นี ไฟไหม้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ก็เฮาเผาเฮาบ่ได้ปีง
นี่ <laughs>
มีเฮาไปทิ่มเจอก็ไฟเป็นจี้มา
อ่าอ๋อตัวนี้ตัวดี
ยามันบิสุ
ก็ย่าเด้ออีบ้าไม่ได้กินน้ำชูกิน
ยาแล้วเจ้าไปกินก็ยาแล้วเฮากินผู้เดียวก็ได้
ย่าก็ว่ากินอันนี้ไม่ไม่นะเป็นเพื่อเขาว่านะ
ว้าเดือด
เฮากินซีนมันเฮาไม่ได้กินหนังมัน
นางมันกับซีนมันไม่เอาดีละ
ว่ามันไม่ไหม้
<laughs> ย่าจะได้ไอ้แม่จะวิว
อืม ไม่ห่างกับบุญมีกับชีรอดแต่หมด
นะ
เนาะผู้พาตำนั่งชัดทิธมาคักคัก ยาเด้อหำแกะปะในที่มุคุกแน่โลด <laughs> มันพ่ออยู่หามันนะ ทางที่เอาคุกกับแกปะผู้พานี่
ทำกินแน่ทำนั้นไม่เชื่อโคกแน่
อืม
แซ่บ ไม่แซ่บสลัดนี่นะเนาะ
จานเจจานน้ำตาอันมาอันนั้นที่พ่อหำเอ้ย อีบ่าวเอาได้
น่า
ตัวดินมันเนาะ
มาตัวดินมันหน่อย
เอามือของกับเอาเอาเลยบ่
มีของกราฟก็จะเพิ่งยักษ์มาบ่อนบีเวนใช่ บิวเฮาเฮาไอ้บิว
อามาไม่มีวันนำเมียพี่พ่อ
อืม
เหนียวอะไร
น่ะ เพราะเจ้าเมื่อกี้นี้มันลายโพดละ
เฮ็ดแบบนั้นนะอย่างแซ่บ บีลายมาเริ่มหนังมันนะ
อ๋อไม่ทำน้ำมันน้ำ
ต้นเสื้อเบิกหน้านา
ปาดเนี่ยนะพ่ออยู่โตเซอร์น้ำ
อันนั้นนะฮัม
ฮะ
หน่วยมันอ้อได้ไหม
ปาดเครื่องนี่นะพ่อเยอะโตเซอร์น้ำนะ
มันก็ก็มันตีนเนี่ย
อ่าบีบ มีแห้ง
จะทำอยู่นี่ก่อน
โยม
เหนียวกล้านี่ ฮะผู้พาเพิ่งยิงโหคักกระดอง บีบมะนาว
อย่ามอก
เจอคือมันพอดีนี่เด้อ
พ่อพ่อ
อืม เอาหน่วยมันนะฮัม แปลงแก้วพี่น้องเอ้ย
เสียมะนาวเลยเขาเสือ
แปลงแก้วกะ
เนี่ยมันปาดมะนาวนะ
หลาย หลายคนแปลงกันนะ เราซ้อมเบิ่งรสชาติ แก้วมื้อนี้ ให้เด้อ ในเงินอยู่นี่นี่แปลงกะผู้พาตา
บีมบีมชิมโนตหวานหวานนะ
บ้าน
เนาะ
เพราะว่า
เฮ็ด
ต้มในของหมอดไฟได้เลย
เอาน้ำตาลลงไป
ดีหวาน
มีหวานบ่มาตบ น้ำตาลใส่ไปหน่อยน้ำตาลกะ
เฮ้อ มันเอาคนแน่นอนหนึ่งเรียกน้ำแก้วใส
มีมะนาว
ของน้องบิวได้ที่ยิ่งยางพี่น้องเอ้ยจักพี่เลยเครื่องอะไรเครื่องใช้นี่นะ อันนี้จักเขาบีบไปเลยนี่
เร็ว
หยิบมะนาว
พี่มะนาวอ้าวลองด้วยผู้พา
นึก
ว่าอีเมบิวว่าอีเมขาดยังนึงว่า
เฮ้ย
ได้พ่อ
อ้าว
เป็นแบบนี้
พ่อพ่อ
เอาลองเบิ้ง
ปะลงครับพี่ปะลง
มันนะ
เออได้แล้วอันนั้นพินป้าแล้วเอาพี่เบิ้งพี่มาพี่
เจอพี่เลย
ลองดู
อยู่กับโจกโจกเอาเลย
เดี๋ยว
อ๋ออ่ะ
อ๋อล่ะ
อ่ะ
เออเว้ย เออได้ผลเว้ย
โยแห้งบักมันมีโถ
อันนี้ของมัน
ยังดีพ่อครับเอา
มันยังมี
ยังยัง
แก้ว
เพื่อเลยชอนเอาอ้อดาบา
เฮีย
เพื่อเลยชอน อันนั้นเพื่อนมันเนี่ยครับเอ้ยรีบแง่ง
มันชุดแล้วนะ
ตอนก็อันหู
บ่เอาเอาทิมตัวนั้นนะตัวลุ้มเนี่ยเอาทิมครับ
มาได้หนังเราไม่ได้อันนั้นได้ ไม่ได้ย้ายเลย
มามานั่งเบิ่งเขากินนั่น เขาว่าพันกระปุนบ่ เขาพันกระปุนมันมีแม้แต่เป็นเส้นกับเอาเส้นมี่เส้นเนี่ยประมาณนี้แหละ
อันนี้คือเฮ็ดแค่ชมนี่มันเอาบ่
เอาก็เฮ็ดแต่แม่อันนี้ย่ากินมือเว้นย่าเยอะแล้วได้กินกะ
มันมีหนาวบ่
นี่
เลิกกินมือเว้นในสองคนนะเพื่อนนี่
มามา
เออห้างแล้วมึงมา ที่เราตาน้อยนะมิว
นี่กินคือบ่นี่เสียถ้วยนี่แหละมีห่อเลย เนี่ยห่อนี่ มันจะว่าห่อหมูได้เนี่ย
ลุงเบียวเพิ่น
ได้สบายสบาย
เอ้ยมันเอ็แล้วกินไม่ได้แล้ววันนี้ เอ็แล้วกินไม่ได้
สองบาทนึงกะ
เดี๋ยว
โยเอ็ดโยลาย
มึงอย่ากินเด้อเพิ่นว่าฮ้อนท้องระยะโลด
ตำไม่อีก
เออเดี๋ยว
เออ
พอพี่กระเพาะแล้วมึง
อ่ะส่วนแซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
เธอหมูเอาก่อนไหม
เออ มาได้เขากินแล้วได้ได้
มาเจ้าเลย
นังปินหลังให้เขาได้เขากินทั้งพวกเขากินทั้งนี้
อืม
กินพี่คือหมูเลยเชื่อ
กินแบบนี้ เขาแล้ว เขาห่อค่อยแต่บ่ห่อ
พี่เดียวพี่เดียว
ห่อมันกินยาก
เอาเอาถือเลย
ต้องเบรกอยู่ ต้องเอาของห่อก่อน
หอมนี่แม่
หอมนั่นไปเอาด้วยบางหอมนะ
หาข้าวห่อก่อน
หอมกันนะชงสูน
มื้อหากินข้าวน้ำกินข้าวสองข้ามมื้อนี้
หอมนะ มันธรรมดาเด้
แล้วจานแล้วก็กินนะกินนั้นโคมี่นะแล้วก็ม่า
มันก็โม่
นอนมา
ม่าเธอแล้วก็ต้มมี่ให้กินแล้วก็ไปตึกปากมาก อือเนี่ย
ป๊าด พระจนแดงเพชรอะไรพี่น้องไอ้ชาวิวกินช่องค่ำหอนทองผมก็สวีเป็นกระเพาะ ก็เลยกินเพชรมาได้ ก็เลยเป็นเพิ่นก็ไปปรุงแต้งไหมพี่น้องไอ้เนี่ยอยู่ในกินเพื่อกัน จืดอยู่แล้ว ก็กินกะคือว่าล่ะบ่ได้ห่อคือเขาได้ แบบ เทาะใส่อันโถ้ยแล้วก็เอาพักพักพักลงไปกับสูดโลดอ่ะก็จะได้หาอยู่หานอนได้ไหมนี่ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้กะบสอนก็จะได้ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เลย
ชื่ออะไร